ถ้าเกิดอยากเข้าญี่ปุ่นแบบตัวปลิว เข้าง่ายๆไม่มีปัญหาทำไงบ้างนะครับ
Hold tight, don't let.
สวัสดีครับพบกับผม Prepan Channel อีกครั้งนะครับ คลิปวันนี้มานอกสถานที่นะครับ มาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ คือผมกำลังจะไปญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็พยายามหาข้อมูลมาเพราะว่าไม่ได้ไปมา 2-3 ปีแล้ว อันดับแรกเนี่ยมันจะมีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Visit Japan Web นะครับ เราจะเข้าไปกรอกพวก Immigration Form ต่างๆ เพื่อมี QR code แล้วก็จะมีเรื่อง Immigration Clearance ที่เป็น Custom ต่างๆนะครับที่เรากรอกเรียบร้อย เราก็แค่แสดง QR code เนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่ดู เราก็จะผ่านเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ผมทำไว้นะครับก็คือผมใส่ที่อยู่นะครับของโรงแรมของเราเนี่ยไว้ในเครื่องเลยนะครับ ก็จะใส่ไว้อย่างนี้นะฮะ เราก็จะสามารถบอกเขาได้ว่าเฮ้ยเราพักที่นี่เบอร์นี้ที่อยู่นี้จ่ายค่าโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ตั๋วเครื่องบินไปกลับ ผมก็เชื่อว่าวิธีการนี้มันจะทำให้ผ่านไปได้ค่อนข้างง่ายเลยครับ ตอนนี้เราได้กระเป๋าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เอา QR แล้วก็เอาพาสปอร์ตแล้วก็เดินออกได้เลยครับ เพราะว่าตอนเมื่อกี้ที่ผ่าน immigration มาก็ง่ายมาก ก็แค่ยื่น QR ให้เขาก็เสร็จเลย ตอนนี้เราถึงที่สนามบินนาริตะเรียบร้อย ผ่านตม.แบบชิลมาก เพราะว่าเอิร์ธแนะนำนะครับ ให้ไปทำ QR code มาก่อน อากาศดีมาก หนาว อ่ะโอเค กลับถึงห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีแล้วกัน วิธีที่เราจะผ่านตม.ได้แบบง่ายตัวปลิวมันทำยังไงบ้างนะครับ เราก็เข้านี่นะครับเว็บไซต์ Visit Japan นะครับ จากนั้นเนี่ยกรอกรายละเอียดต่างๆ คือคลิปนี้เนี่ยไม่ได้ถึงกับมาจับมือให้ทำนะ แต่ผมมองว่าทำง่ายมากๆ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ใน description ไว้ แล้วก็ลองเข้าไปทำตามกันดูนะครับ ปกติเราก็ต้องกรอกใบนี้ แล้วก็ออกใบ custom ใช่ไหมครับ กรอกเข้าไปเพื่อที่จะไป declare ต่างๆ ซึ่งขั้นตอนนี้มันค่อนข้างเสียเวลา ทีนี้ในเว็บนี่มันมีอะไรบ้าง มันแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเรื่องของ quarantine หรือว่าเรื่องโควิดนั่นเอง ก็จะมีการให้อัปโหลด QR code ของหมอพร้อมเข้าไป ในขั้นตอนแรกที่เราเดินผ่านเนี่ยจะเป็น fast track เลย ก็คือเร็วมาก เพราะว่าแพนเห็นคนที่ไม่ได้ทำมานะครับ โอ้โห ต่อคิวยาวนะครับ แล้วก็น่าจะเสียเวลาพอสมควรเลย จากนั้นก็จะเป็นอันที่ 2 ที่เราจะกรอกเหมือนเป็น arrival card ก่อนที่เราจะเข้าไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราก็แค่สแกน QR code นะครับ โชว์ให้ตม.ดู เขาสแกนไปปุ๊บก็คือผ่านได้เลย อันนี้ก็ง่ายเหมือนกัน แล้วก็อันที่3นะครับก็คือเรื่องของ custom ว่าเราพกเงินไปเท่าไหร่ พกของผิดกฎหมาย พกทองไปไหมนะครับ เราก็จะทำล่วงหน้าเหมือนกัน แล้วก็ไปสแกนที่ตู้อัตโนมัตินะครับ จากนั้นก็เข้าประเทศได้เลยเพราะว่าขั้นตอนนี้ง่ายมากๆนะครับ ก็ย้ำอีกทีแล้วกันว่าวันที่แพนบินเนี่ยคือวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับ ถ้าเกิดใครที่บินหลังจากนั้นไปสักเดือน 2 เดือนเนี่ยลองเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่าระบบนี้ยังมีอยู่ไหม ถ้ายังมีอยู่แล้วคุณได้ทำตามที่ผมบอกเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยผ่านเข้าง่ายจริงๆนะฮะ คลิปนี้ก็อาจจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Prepan ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมมากับเอิร์ธนะครับพ่วงกับนะครับ ยังไงฝากไปติดตามช่อง Police Earth ด้วยนะครับ ก็จะเป็น vlog แบบเห็นเบื้องหลัง ตอนที่ผมกำลังแบบงงๆกับการทำนู่นทำนี่อยู่นะครับ ก็ยังไงฝากไปติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ